สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยเด่นวันจันทร์ งวดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยลาวพัฒนานำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล หวยลาวพัฒนาครับผมก็ได้มีวิธีการคิดนะครับเลขสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุป จับคู่นะครับสรุปเลขเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการหาข้อมูลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ สอนวิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนา เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัว บนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับผลการออกรางวัลที่หนึ่ง ออก เก้าห้าสี่แปดเจ็ดศูนย์ ครับ เก้าห้าสี่แปดเจ็ดศูนย์ เลขท้ายสี่ตัว สี่แปดเจ็ดศูนย์ ครับ สี่แปดเจ็ดศูนย์ สามตัวบน แปดเจ็ดศูนย์ ครับ แปดเจ็ดศูนย์ สองตัวบน เจ็ดศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่าง สี่แปดสี่แปด ครับนี่คือผลการออกสลากงวด ล่าสุดครับ ยี่สิบสาม มิถุนายนครับส่วนชุดด้านบนนี้เป็นผลการออกสลากงวดถัดไปนะครับงวดก่อนหน้านี้ครับ งวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งออก เจ็ดศูนย์เจ็ดสามสี่หนึ่ง นะครับสองตัวล่าง เจ็ดสาม ครับผมจะนำสูตรงวดถัดไปมา คำนวณร่วมกับนะครับงวดล่าสุดครับงวดนี้ครับงวดล่าสุด ยี่สิบสาม มิถุนายนครับซึ่งออก เก้าห้าสี่แปดเจ็ดศูนย์ นะครับสองตัวล่าง สี่แปด นะครับจะได้ หาตัวเลขนะครับในแต่ละหลักครับ ในจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่หลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนี่คือผลการออกสลากงวดล่าสุดครับมาดูการคิดคำนวณหาเลขเด่นนะครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจาก การคำนวณสูตร ในแต่ละหลักครับจะมีด้วยกันทั้งหมด ทั้งหมดสี่หลักครับในสี่หลักจะมีด้วยกันทั้งหมดหลักละสี่สูตรคำนวณครับ เมื่อได้หลักละสี่สูตรคำนวณก็จะนับแต้มในแต่ละหลักชนกันนะครับทั้งสี่สูตรเพื่อหาเลขตัวเด่นประจำในแต่ละหลักครับมาดูหลักพันก่อนนะครับหลักพันสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งหลักพันได้เก้าเป็นตัวตั้งครับ ได้เก้าเป็นตัวตั้งเก้าในตัวนี้ครับเก้าตัวนี้ได้ จากการนำนะครับมาดูครับ หลักพันงวดล่าสุดครับคือเลขสี่ครับ ให้นำหลักหมื่นบวกหลักพันครับหมื่นก็คือห้าครับบวกหลักพันคือสี่ครับห้าบวกสี่ได้ครับเก้าครับเก้าตัวนี้ครับเมื่อได้เก้าเป็นตัวตั้งบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่หนึ่งหลักพันครับต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับ ได้สองได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้นะครับได้จากการนำนะครับ ได้จากการนำ หลักพันมาดูหลักพันครับหลักพันหลักหมื่นคือ หลักพันคือสี่ครับให้นำหลักหมื่นคือห้าครับมาบวกหลักพันห้าบวกสี่ได้กับเก้าครับนำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักพันคือสี่ครับเก้าบวกสี่ได้กับสิบสามครับเอาสามตัวนี้นะครับมาเป็นตัวตั้งครับเมื่อได้สามเป็นตั้งบวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือหลักพันสูตรที่สองครับต่อไปหลักพันสูตรที่สามครับ ได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดไปบวกหลักพันงวดถัดไปงวดหนึ่งครับหลักพันงวดล่าสุดคือสี่ครับ ไปบวกหลักพันงวดถัดไปงวดหนึ่งคือเจ็ดครับสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดครับได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดตัวนี้ครับเมื่อได้สิบเอ็ดก็บวกจากเลขเอาหนึ่งตัวหลังเป็นตัวตั้งครับให้หนึ่งเป็นตัวตั้ง บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือหลักพันสูตรที่สามครับต่อไปหลักพันสูตรที่สี่ครับได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ได้จากการนำหลักนะครับให้นำหลักแสนไปบวกหลักพันครับแสนคือเก้าหลักพันคือสี่ครับเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสามครับนำผลลัพธ์คือเลขสามตัวสุดท้ายครับไปบวกเลขสี่หลักพันครับสามบวกสี่ได้กับเจ็ด เจ็ดตัวนี้ครับเมื่อได้เลขเจ็ดก็ตั้งเจ็ดบวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปในเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือหลักพันสูตรที่สี่ เมื่อได้ทั้งสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ก็ให้นับแต้มชนกันนะครับทั้งสี่สูตรครับเมื่อนับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรครับจะได้ตัวเลขที่ผมสรุปนับชนไว้นะครับจะมีตัวเลขที่ชนทั้งสี่สูตรครับมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับได้หกตัวนะครับ จากการนำสี่สูตรนี้ชนกันครับนับแต้มชนเด่นแล้วก็จะได้หกตัวครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านี่คือหลักพัน สูตรหลักพันนะครับมาดูหลักร้อยกันต่อครับวิธีการคิดการคำนวณหาเลขร้อยในแต่ละหลักก็จะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือแปดครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณแต่ละสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งครับได้สองเป็นตัวตั้งครับได้สองเป็นตั้งสองได้จากการนำให้นำ หลักพันบวกหลักร้อยครับ พันคือสี่ครับร้อยคือแปดครับสี่บวกแปดเท่ากับสิบสองครับในสองตัวนี้เป็นตัวตั้งเมื่อสองเป็นตัวตั้งเขียนสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่หนึ่งครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้นะครับเก้าตัวนี้ ได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลักพันคือสี่ครับบวกหลักร้อยคือแปดครับ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองครับได้เท่ากับสิบสองนะครับเมื่อได้เท่ากับสิบสอง ก็ให้นะครับเมื่อได้เท่ากับสิบสองก็ให้ นำนำเลขสองครับเมื่อได้สิบสองให้นำเลขสองตัวหลังไปบวกหลักร้อยคือแปดครับสอง แปดเท่ากับสิบครับสองบวกแปดได้เท่ากับสิบนะครับเมื่อได้สิบนะครับเอาศูนย์ตัวหลังเป็นตัวตั้งนะครับเมื่อได้สิบเอาศูนย์ตัวหลังเป็นตั้งตั้งศูนย์ก็นับจากลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าตัวนี้ครับเก้าตัวนี้ครับได้เก้าก็บวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่สองครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับ ได้ห้าเป็นตัวตั้งนะครับห้าตัวนี้นะครับห้าตัวนี้ได้จากการนำนะครับหลักแสนไปบวกหลักร้อยครับแสนคือเก้าร้อยคือแปดครับเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดครับนำผลลัพธ์คือเลขเจ็ดไปบวกเลขแปดครับเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบห้านะครับได้สิบห้าคือห้าตัวนี้ครับเมื่อได้ห้าก็ตั้งห้านะครับบวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่สามครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่สี่ครับ สูตรที่สี่ได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้นะครับหกเป็นตัวตั้งหกตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลัก หน่วยคือศูนย์ครับไปบวกหลักร้อยคือแปดครับศูนย์บวกแปดได้เท่ากับแปดครับแล้วนำผลลัพธ์คือแปดไปบวกหลักร้อยคือแปดครับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกครับได้สิบหกนะครับหกตัวนี้ครับเมื่อได้หกเป็นตัวตั้งบวกจากได้หกเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่สี่เมื่อได้ครบทั้งสี่หลักครับทั้งสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขเด่นที่ผมสรุปนับแต้มไว้ก็จะมีนะครับสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับหกตัวครับสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หกตัวนี่คือเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบกันต่อครับหลักสิบจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรเช่นเดียวครับในแต่ละสูตรก็จะนำหลักสิบงวดล่าสุด คือเลขเจ็ดครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้นะครับได้จากการนำหลักร้อยคือแปดบวกหลักสิบคือเจ็ดครับแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้าครับให้นำเลขห้าตัวหลังมาเป็นตัวตั้งครับห้าเป็นตัวตั้งนับลดจากห้ามาหนึ่งแต้มคือสี่ครับคือสี่นะครับเมื่อได้สี่ก็บวกตั้งสี่บวกจากสี่เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือหลักสิบสูตรที่หนึ่งครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สอง หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบนะครับงวดล่าสุดคือเจ็ดไปบวกหลักสิบงวดถัดไปอีกงวดหนึ่งคือสี่ครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดครับได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังมาเป็นตัวตั้งครับเมื่อได้หนึ่งเป็นตัวตั้งบวกจากหนึ่งเพิ่มขึ้นไป เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สองครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้เก้าเป็นตัวตั้งนะครับเก้าเป็นตัวตั้งเก้าตัวนี้นะครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำนะครับ ได้จากการนำ ได้จากการนำหลักสิบนะครับหลักร้อยคือแปดครับบวกหลักสิบนะครับบวกหลักสิบ คือเจ็ดครับแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้านะครับ แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้านะครับได้เท่ากับสิบห้านำผลลัพธ์คือเลขห้าตัวหลังครับไปบวกกับหลักสิบหลักร้อยหลักสิบครับคือเจ็ดครับห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับ ห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสองครับเมื่อได้เท่ากับสิบสองนำเลขสองตัวสุดท้ายครับไปบวกหลักสิบคือเจ็ดครับสองบวกเจ็ดได้กับเก้าครับ ได้เท่ากับเก้าตัวนี้ครับเมื่อได้เก้าเป็นตัวตั้งครับบวกอย่างเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สามครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ สี่ครับศูนย์เป็นตัวตั้งครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับศูนย์ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำ ศูนย์ได้จากการนำครับหลักสิบนะครับบวกตัวเองครับ สิบบวกตัวเองคือนะครับเจ็ดบวกเจ็ดครับเท่ากับสิบสี่ครับนำผลลัพธ์คือสี่บวกกับเจ็ดครับสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดครับ เมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังมาเป็นตัวตั้งตั้งหนึ่งนะครับให้นับลดจากหนึ่งมาหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับเมื่อได้เลขศูนย์ก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวเข้าแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สามสูตรที่สี่ครับเมื่อได้เลขสูตรหลักสิบทั้งสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ก็ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรครับนับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรก็จะได้เลขที่ผมนับชนไว้ครับจะมีอยู่ที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดครับหกตัวครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบนะครับหลักสิบหวยลาวพัฒนาครับมาดูหลักหน่วยกันต่อครับหลักหน่วยจะมีด้วยกันสี่สูตรเช่นเดียวครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ในแต่ละสูตรก็จะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดนะครับซึ่งเป็นเลขศูนย์มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบงวดล่าสุดคือเจ็ดบวกหลักหน่วยคือศูนย์ครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับเจ็ดครับเมื่อได้เจ็ดเป็นตัวตั้งให้นับลดจากเจ็ดมาหนึ่งแต้มคือหกครับบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือหลักสิบสูตรหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับ ได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วย หลักหน่วยงวดล่าสุดคือศูนย์ครับไปบวกหลักหน่วยงวดถัดไปก็หนึ่งขึ้นหนึ่งครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งครับเมื่อได้เท่ากับหนึ่งก็ให้นับลดจากหนึ่งมาหนึ่งแต้มคือศูนย์ตัวนี้ครับเมื่อได้ศูนย์เป็นตัวตั้งบวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สองครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับ เก้าตัวนี้นะครับได้จากการนำครับได้จากการนำหลักแสนนะครับ หลักแสนคือเก้าครับบวกหลักหน่วยคือศูนย์ครับเก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับเก้าครับเมื่อได้เก้าเป็นตั้งบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สามครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้สี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยคือครับหลักพันคือสี่ครับบวกหลักหน่วยคือศูนย์ครับสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสี่ครับได้สี่ตัวนี้เป็นตัวตั้งครับเมื่อได้สี่เป็นตัวตั้งให้บวกจากเลขสี่เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สี่เมื่อได้เลขทั้งสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ก็ให้นับแต้มหลักหน่วยชนกันทั้งสี่สูตรครับเมื่อนับแต้มหลักหน่วยชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขเด่นที่ผมนับไว้ครับที่นับแต้มชนแล้วก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์นะครับที่นับแต้มชนทั้งสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่นับแต้มชนได้จะได้เลขอยู่ที่หกตัวครับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์นะครับนี่คือเลขเด่นจากสูตรคำนวณคำนวณหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาครับมาสรุปครับ มาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับหลักพันครับหลักพันจากการคำนวณสี่สูตรทั้งหมดชนกันได้เลขเด่นอยู่ที่หกตัวครับในหกตัวมีหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าครับหลักพันครับหลักร้อยครับสี่สูตรคำนวณนะครับนับแต้มชนเด่นแล้ว ได้เลขเด่นอยู่ที่สอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหลักสิบครับนับแต้มชนเด่นทั้งสี่สูตรครับได้เลขเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่ หก ห้า หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับหลักหน่วยครับสี่สูตรชนกันนะครับนับแต้มชนเด่นแล้วได้เลขเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ครับนี่คือเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ ในงวดประจำวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ มาดูการ ดึงเด่นครับผมจะดึงเด่นในแต่ละหลักให้สมาชิกดูครับ หลักพันก่อนนะครับหลักพันจากสูตรที่คำนวณ ได้นะครับชนเด่นได้หกตัวหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าผมดึงเด่นมาอยู่ที่สี่ตัวครับดึงเด่นจากหกตัวนี้มาสี่ตัวครับมีดึงเลขสามเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าครับจากสูตรคำนวณมาเทียบชนอีกครับได้ดึงเด่นอยู่ที่สี่ตัวสาม สี่ เจ็ด เก้าครับสาม สี่ เจ็ด เก้านะครับนี่คือหลักพันครับหลักร้อยครับจากสูตรคำนวณทั้งหกตัวครับชนสี่สูตรได้หกตัวแต่ดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับในสี่ตัวก็มีสอง หก เจ็ด เก้าครับสอง หก เจ็ด เก้าครับนี่คือจากสูตรนำไปเทียบชนกับสูตรอื่นอีกครับจะได้เด่นอยู่ที่สี่ตัวครับสอง หก เจ็ด เก้าครับนี่คือหลักร้อยครับต่อไปหลักสิบครับจากสูตรคำนวณครับสี่สูตรชนเด่นนะครับ หกตัวครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดครับแต่ผมดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับดึงเด่นมาที่สี่ตัวมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดครับสอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับเป็นเลขดึงเด่นหลักสิบนะครับหลักหน่วยครับจากสี่สูตรชนได้เลขเด่นอยู่ที่หกตัวหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ครับแต่ดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะครับนี่คือเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับนี่คือข้อมูลตัวเลขนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาครับมาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างก่อนนะครับ ในชุดสองตัวล่างผมจะนำหลักพันสี่ตัวครับสาม สี่ เจ็ด เก้าจับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับ สอง หก เจ็ด เก้าครับจะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับ สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้าครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะสี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้าครับเก้าวางหลักสิบนะครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ดและเก้า เก้าครับรวมทั้งหมดในชุดสองตัวล่างสิบหกชุดครับนี่คือชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาสิบหกชุดเป็นชุดเต็มๆนะครับที่ยังไม่ตัดครับนี่คือจากสูตรคำนวณจับคู่ได้ครับสิบหกชุดนะครับมาดูชุดสองตัวบนกันต่อครับในชุดสองตัวบนผมนำหลักสิบนะครับหลักสิบสี่ตัวครับสอง สี่ ห้า เจ็ดครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดครับจะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ สองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง เจ็ดนะครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 เจ็ดครับห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ดนะครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่และเจ็ด เจ็ดครับรวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดเช่นเดียวครับ สิบหกชุดเช่นเดียวครับนี่คือชุดเลขเด่นในชุดสองตัวล่างและสองตัวบนครับในชุดสองตัวล่างทั้งหมดสิบหกชุดและสองตัวบนทั้งหมดสิบหกชุดผมจะสรุปชุดตึงเด่นนะครับให้กับสมาชิกดูครับมาดูสองตัวล่างก่อนครับในชุดสองตัวล่างทั้งหมดสิบหกชุดนะครับผมดึงเด่นมาที่สี่ชุดนะครับดึงเด่นที่สี่ชุดนะครับมีดึงเด่นไว้ก็มีสาม หก สาม เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ชุดครับสาม หก สาม เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ชุดนะครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้ดึงเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างเทียบชนนะครับจะได้ดึงเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับนอกจากความน่าจะเป็นที่ผมสรุปไว้เด่นไว้สี่สี่ชุดครับสาม หก สาม เก้า เจ็ด หกและเจ็ด เก้าเท่านั้นครับนี่คือชุดเด่นสองตัวบนครับมาดูชุดเด่นสองอ่านี่คือชุดเด่นสองตัวล่างครับสองตัวล่างครับมาดูชุดเด่นสองตัวบนครับสองตัวบนทั้งหมดจับคู่สิบหกชุดครับสิบหกชุดนี้ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนครับได้ชุดดึงเด่น ดึงเด่นไว้ที่สี่ชุดครับมีสี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ครับสี่ชุดครับคือตัดมาจากสิบหกชุดนะครับได้นำเทียบชนอีกสูตรนะครับจะได้ตัวเด่นที่สุดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ทั้งหมดสี่ชุดเป็นชุดดึงเด่นเลขท้ายสองตัวหวยลาวพัฒนาครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยสองตัวบนเทียบชนนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือชุดเด่นสองตัวล่างและสองตัวบนครับมาดูชุดสามตัวครับบนครับชุดสามตัวบนผมก็แนะนำหลักร้อยครับมาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยสูตรคำนวณดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับสอง หก เจ็ด เก้าครับสอง หก เจ็ด เก้าผมดึงสองตัวครับดึงเลขหกนะครับและดึงเลขเก้าครับวางที่หลักร้อยครับผมจะนำหกและเก้ามาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสามตัวบนนะครับที่ผมนำหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับหกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้หก สี่ หนึ่ง หก สี่ สี่ หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สี่ครับเก้าวางหลักร้อยนะครับจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะเก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่งและเก้า ห้า สี่ครับรวมทั้งหมดแปดชุดนะครับชุดสามโดนแปดชุดเป็นชุดตรงๆมาลุ้นครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับมาดูชุดสี่ตัวครับในชุดสี่ตัวนะครับผมได้นำชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนจับคู่นะครับมาดูย้อนดูครับในชุดเด่นสองตัวล่างและสองตัวบนครับสองตัวล่างนะครับดึงเด่นไว้ที่สี่ชุดครับสาม หก สาม เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้าครับผมดึงมาสองชุดครับดึงสาม เก้าครับและดึงเจ็ด เก้าครับเด่นที่สุดคือเน้นสาม เก้าและเจ็ด เก้าครับสองตัวล่างครับและนำไปจับคู่กับชุดเด่นสองตัวนะครับสองตัวที่ผมดึงเด่นไว้ที่สี่ชุดครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ครับดึงเด่นไว้ที่สองชุดนะครับดึงเด่นไว้ที่สองชุดในสองชุดก็จะนะครับในสองชุดก็จะมีตัวเลขนะครับตัวเลขที่สองชุดก็จะมี ห้า หนึ่งนะครับห้า หนึ่งนะครับห้า หนึ่งและห้า สี่ครับห้า หนึ่งและห้า สี่นะครับที่ผมดึงเด่นไว้ครับห้า หนึ่งกับห้า สี่เป็นชุดสองตัวบนครับจากนั้นนะครับผมในชุดสี่ตัวครับในชุดสี่ตัวผมได้ นำชุดเด่นสองตัวล่างสองชุดครับสาม เก้าและเจ็ด เก้าครับมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนดึงไว้สองชุดห้า หนึ่งและห้า สี่ครับจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสี่ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับมีสาม เก้า ห้า หนึ่งครับสาม เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ห้า สี่ครับสาม เก้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า หนึ่งครับเจ็ด เก้า ห้า หนึ่งและเจ็ด เก้า ห้า สี่ครับเจ็ด เก้า ห้า สี่ สี่ชุดนะครับนี่คือชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับจากเลขสูตรที่ผมได้ คำนวณเลขเด่นนะครับคำนวณเลขเด่นไว้นะครับในชุด สี่ตัวสามตัวสองตัวและสองตัวล่างครับผมจะสรุปชุดฟันธงให้สมาชิกดูนะครับ ชุดสรุปฟันธงครับในชุดสี่ตัวทั้งหมดสี่ชุดนะครับทั้งหมดจับคู่ไว้สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับในชุดสี่ตัวที่ผมสรุปชุดฟันธงไว้ครับจากสี่ชุดผมสรุปชุดเด่นไว้ที่เจ็ดเก้าห้าสี่ครับเจ็ดเก้าห้าสี่ครับนี่คือชุดฟันธงครับเจ็ดเก้าห้าสี่รองไปที่สามเก้าห้าหนึ่งครับสามเก้าห้าหนึ่งนะครับนี่คือชุดสรุปฟันธงครับในชุดสามตัวบนครับชุดฟันธงสามตัวบนครับชุดเด่นเน้นเก้าห้าสี่ครับเน้นเก้าห้าสี่รองเก้าห้าหนึ่งครับรองเก้าห้าหนึ่งนะครับชุดสองตัวบนครับชุดฟันธงนะครับเด่นบนครับเน้นห้าสี่ครับเด่นรองก็คือห้าหนึ่งครับเด่นบนเน้นห้าสี่รองห้าหนึ่งครับ ชุดสองตัวล่างครับชุดฟันธงสองตัวล่างเด่นล่างครับเน้นเจ็ดเก้าครับเน้นเจ็ดเก้ารองสามเก้าครับรองสามเก้านะครับนี่คือชุดสรุปฟันธง ชุดสี่ตัวเด่นและรองครับสามตัวบนเด่นและรองสองตัวบนเด่นและรองสองตัวล่างเด่นและรองหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนครับมาลุ้นครับในชุดสรุปเด่นฟันธงจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมที่ผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจหาข้อมูลสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาญาณรับชมก่อนตัดสินใจหาข้อมูลครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรไม่ออกตามสูตรไม่ต้องมาติดตามผล การออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยเด่นวันจันทร์งวดวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหวยลาวพัฒนานำมาลงคลิปวิธีการคิดการคำนวณเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวสองตารางให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ